ที่อำเภอเมืองกาฬสินธุ์บ้างนะครับ ทหารและเจ้าหน้าที่ราชการนะครับก็ลงพื้นที่จัดโครงการคืนคลองให้น้ำไหล คืนความใสให้แม่น้ำเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับ ที่บริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยโพตำบลห้วยโพอำเภอเมืองกาฬสินธุ์พันเอกพดุงเกียรติโปร่งจิต รองผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่สอง รองผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย พื้นที่กาฬสินธุ์เป็นประธานเปิดโครงการ คืนคลองน้ำไหล คืนความใสให้แม่น้ำ เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ ห้า รอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยการกำจัดวัชพืชที่ปกคลุมทำให้น้ำเน่าเสีย ขุดลอกอ่างเก็บน้ำห้วยโพให้สะอาด เพียงพอต่อการเกษตร อุปโภคบริโภคของประชาชนตลอดทั้งปี อ่างเก็บน้ำห้วยโพมีพื้นที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบ ไร่ ครอบคลุมพื้นที่ สาม ตำบลได้แก่ตำบลเหนือ ตำบลหลุบ และตำบลห้วยโพ สามารถเก็บน้ำได้ สองจุดสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร พื้นที่ใช้ประโยชน์ในการทำเกษตรกรรม สองพันหกร้อยเก้าสิบ ไร่ และยังสามารถใช้น้ำในการผลิตประปาได้อีก สาม แห่งนะครับ แต่ว่าปัจจุบันคุณภาพน้ำของอ่างเก็บน้ำห้วยโพนั้นลดต่ำลง พื้นที่บางส่วนของอ่างเริ่มตื้นเขิน เกิดวัชพืชน้ำเน่าเสียส่งกลิ่นเหม็น ไม่เหมาะที่จะนำไปใช้ในการเกษตรและการอุปโภคบริโภค ดังนั้นเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ใช้ประโยชน์จากอ่างเก็บน้ำห้วยโพ โดยเฉพาะการผลิตน้ำประปา กองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยพื้นที่กาฬสินธุ์จึงได้ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันจัดกิจกรรมนี้ขึ้นครับ